เรื่องผีอะมีเหรอ
ไปนั่งสมาธิหน้าศพมาแล้ว
นาทีแรกเป็นยังไงฮะ
โอ้โหกลัวแบบโลกไปหมดเลยอะแล้วก็มีเสียงก๊อกแก๊กแก๊กทำไมต้องทำเสียงแบบนี้เพื่ออะไรให้เรากลัวแล้วไงทำไมต้องทำแบบนี้วะ ผมเนี่ยไปยืนคุยกับฟ้าตั้งแต่แบบเด็กประถมอะยืนกลางสนามฟุตบอลนะคนเดียวแล้วก็แบบอยากอยู่ในทีวี
นักร้องชาวร็อกต้องเข้มต้องเท่โดนสั่งให้เก๊กป่ะ เราไม่เจอ10 ปีกลัวเมียป่ะ มีโอกาสไหมที่เพื่อนๆสมาชิกในวงรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ reunion อีกครั้งหนึ่ง ผมเห็นแฟนเพจตอนโควิดนะฮะผมเห็นแฟนเพจ POTATO เป็นอินฟลูเอนเซอร์ของวงการเลยเวลาจะนำคนไปที่ไหนเนี่ย POTATO จะต้องเข้าไปเม้นเข้าไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งคุณคือคนนั้นเหรอ
ไม่ใช่
คุณคือคนบงการใช่ไหม
ของนี้มันบงการไม่ได้นะมันเป็นอิสรภาพของคนที่เป็นแอดมินมากกว่าซึ่งมันก็มีความบาดเจ็บนะเพราะว่าบางทีไปเล่นไม่รู้4รู้5บางที
อืม โอ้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 
ก็โดนเหมือนกันนะ
อือฮึ
ก็โดนแขวนเหมือนกันมีอยู่บางช่วงอะไรเงี้ยใน
อือฮึ
คลับเฮาส์อะไรเงี้ยก็โดนเอาขึ้นไปแขวนอยู่เหมือนกันก็เป็นประสบการณ์ว่าแบบเอ้ยบางทีเราก็ต้องเข้าใจบริบทสังคมด้วยจะเล่นอะไรมันก็หรือถ้าเล่นแล้วมึงไม่แคร์การบาดเจ็บเลยเนี่ยงั้นเราต้องมาคุยกันอีกทีนึงว่าพี่ไม่แคร์ขนาดนั้นเลยเหรอมันก็ต้องคุยกับแอดมิน
อือฮึ อืม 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 ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นพี่ปั๊บที่อยู่ดีๆแฟนเพจของเรา POTATO ของเราอยู่ดีเป็นผู้นำของคนที่ดูเลยอ่ะ
คือต้องอธิบายว่าอย่างคนที่มาเล่นเป็นแอดมินเนี่ยเป็นเพื่อนกันมานานแล้วแล้วก็อยู่ได้ใกล้ชิดกันมา
อืมอืม เขามาทำแฟนเพจ POTATO ให้
ก่อนนั้นไม่ครับคือจริงๆแฟนเพจ POTATO มีอยู่แล้วแต่ว่าพวกผมเล่นโซเชียลมันไม่ได้แบบมีปฏิสัมพันธ์กันชัดเจนขนาดนั้นแล้วโซเชียลมันต้องคอยมีคนแบบคอยมีคนเฝ้าจริงๆพอมันไม่มีคนเฝ้าบ้านมันร้างท่อมันก็ตันมันคนก็ไม่ได้สนใจก็เลยหาคนที่คิดว่าน่าจะเหมาะอะไรเงี้ยแล้วเขาดูเป็นคนที่ไม่ได้อยากแสดงตัวตนอยู่แล้วว่า
อืม อืม อืมอืม
ฉันคือใครและฉันก็มีความสุขที่จะได้อยู่ในโลกในจักรวาลโซเชียลแบบนี้
อืม อืม
คือเขาก็มีความสุขแบบนั้นแล้วเขาก็เป็นคนที่มีความรู้เยอะก็เลยบอกงั้นก็เล่นเป็นตัวของตัวเองแหละโดยแค่ระลึกไว้ว่ามี
อืม
POTATO ห้อยท้ายแต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นวง POTATO นะอะไรเงี้ยคือขอให้เป็นแบบชีวิตของคนคนหนึ่งเพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาสมมติเราเขาไปตอบไปเห็นแฟนเพจของบางคนแล้วเขามาตอบอะเราจะรู้สึกว่าหูแบรนด์นี้เขามาตอบด้วยเหรอแต่ในใจเราจะคิดใช่เหรอวะก็ไม่ใช่ไงเพราะฉะนั้นงั้นก็เอาให้ไม่ใช่นะให้มันชัดเจนไปเลยว่าเนี่ยคนที่มาตอบเนี่ยไม่ใช่วงหรอกคือแอดมินแต่ฉันก็ดูแลเพจนะก็คือให้เขามีตัวตนในแบบของเขาไปเลย
อืม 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 อืมเป็นที่มา
ดีกว่าอะไรเงี้ยเป็นเรื่องเป็นที่มาว่าเขาก็เลยแบบอ่ะไปเลยพี่อยากไปไหนก็ไปเราไม่ได้รู้สึกว่าอ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งคือแบรนด์ POTATO เนี่ยที่เราคิดกันมาตลอดเรารู้สึกว่ามันควรจะเป็น friend กับทุกอันได้
อืม
ไม่ได้แปลว่ามันจะต้องแบบ
จะต้อง fix อยู่สายร็อกอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่คือมัน
เรื่องดนตรีอย่างเดียว
เราไม่ควรจะไปตีกรอบตัวเองแบบนั้นแล้วตัวเราเองอะไม่ใช่แบบนั้นด้วยโอเคถ้ามันโดยเนื้อแท้เราอะเป็นคนขังตัวเองอยู่ในบริเวณเนี้ยเฮ้ยเราเป็น
อืมอืม อืม อืม
วอลเกอร์เว้ยไม่เราจะไม่เป็นแบบนี้ผมเป็นคนหนึ่งที่ฝืนมาตลอดว่าทำไมกูต้องไม่ยิ้มด้วยวะกูยิ้มแล้วกูจะดูดองมากเลยใช่ไหมในแบบเวลาวงการดนตรีเนี่ยแต่ผมก็เผลอยิ้มตลอดแต่เรามันจะมีความย้อนแย้งเพราะฉะนั้นเราก็รู้ว่าข้างในเราเป็นไงเราก็ให้มันเป็นไปอย่างนั้นแหละมันก็เป็นธรรมชาติครับไม่ได้
ดีดาไม่ได้เว้ย สรุปก็คือแฟนเพจ
ไปปรับ
POTATO ก็คือมีแอดมินมาดูแลแต่จริงๆก็คือเราเนี่ยอยากให้ POTATO มีปฏิสัมพันธ์ใช่ไหม
ก็ด้วยความตั้งใจ ด้วยว่าแบบ open ดีกว่า
friendly ทุกคน
แล้วถ้าไหนเราบาดเจ็บมาเราก็โอเคงั้นเราก็เขาอาจจะไม่ได้อาจจะรำคาญเราหรืออาจจะไม่ได้อยากอะไรกับเราก็ไม่เป็นไรเราก็
อืม อืม อืม
ถอยออกมา
มีด้วย
มันก็ต้องมีบ้างนะพี่การเล่นไม่รู้กาลเทศะโดยที่ไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยมันก็เป็นประสบการณ์อะ
แต่ตอนนั้นคือแฟนเพจ POTATO เวลาไปดีด้าตรงไหนจะมีแสงเสมอ
โอ้มันก็ผมก็ไม่รู้ขนาดนั้นนะแต่แค่มองว่าดีใจแทนพี่คนที่เขาทำงานเพราะเขามีความสุขมากคือผมไม่รู้ว่าพี่ยุงจะเข้าใจหรือเปล่าคือไอ้เพจอะคนรู้จักส่วนหนึ่งแต่ผมเวลาเห็นคนที่เขาทำงานกับผมอะเขาแบบ
อืมอืมอืม อืม มีความสุข
เฮ้ยพี่มันโอเคมากเลยแล้วเขาแบบโทรมาเล่าให้ฟังแบบสนุกจังเลยอะไรเงี้ยผมดีใจอะแล้วผมดีใจที่เขาเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาคือไม่งั้นเขาก็จะเหงาเหมือนกันนะแต่มันก็จะมีประโยคเด็ดคือแบบอบอุ่นในโลกโซเชียลแต่เดียวดายในชีวิตจริงนะอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม โอ้
มันก็เป็นอย่างนั้นจริง
เป็นอย่างนั้นจริง
ก็เลยมองว่ามันก็คงเป็นพื้นที่ที่ทำให้เขามีความสุขอะแล้วเราก็สนับสนุนก็ดูแลกัน
เรื่องต่อมาคือเรื่องที่พี่ไม่เคยรู้ไม่เคยถามมาก่อนถามก่อนการเป็นนักร้องชาวร็อกสายร็อกต้องเข้มต้องเท่แบบพี่ตูนเนี้ยแบบพี่ปั๊บเนี้ย
เฮ้ย
เอาตรงโดนสั่งให้เก๊กเปล่าโดน
ผมดูเข้มกันอะผมดูเข้มจริงเหรอ
สั่งให้มีฟอร์มเปล่า เอาตรงสมัยก่อนคุณ
เอาจริงพี่เจอผมอะผมดูเข้มจริงเหรอ
ไม่ ปั๊บมันจะเป็นคน friendly แต่ต้องมีฟอร์มไหม
ก็บางจังหวะก็
อืม
อาจจะมีบ้างอะไรเงี้ยครับเพราะรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
mood นี้แม่งตึงๆดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้แบบว่าจะหย่อนไม่ได้ครับมันแล้วแต่จังหวะมากกว่าถ้าผมว่าโอ๊ยไม่มีใครมาบอกให้เราแบบทำอะไรแล้วอะพี่ทุกวันเนี้ย
อืม อืมอืมไม่ได้มีเนาะ
ไม่มี
สมัยคุณก็ไม่มีไม่บอกปั๊บเฮ้ยห้ามยิ้มนะมึงต้องแบบล็อกเสื้อดำดำตลอดไม่มีไม่มี
ครับไม่มีมีแค่อัลบั้มแรกที่แบบโดนหนีบผมอะกับใส่แว่นนั้นอะมี
โอ้นั่นคือเรื่องที่เรา
ผมไม่อยากหนีบผมเลยครับพี่
จริงเหรอปั๊บ
จริง
จริงเหรอ
แต่ผมเข้าใจเขาด้วยให้ตายเหอะผมไม่ได้แอนตี้นะแต่ว่าผมว่ามันเศร้าอ่ะผมไม่ได้ชอบโดนหนีบผมไงแล้วมันคนแม่งดันจำเราได้แบบ
อืม อืม
character แบบนั้นด้วยนะคือมองแล้วมันก็ตลกดีอ่ะ
อืม
เราต้องใส่แว่นดำอะไรเงี้ยผมไม่ชอบใส่แว่นดำเลยเนี่ยเมียผมมาผมรู้เลยเวลาใส่แว่นดำผมจะแบบใส่ทำไมอ่ะเพราะเวลาใส่เราก็ไม่ได้เห็นเวลากลายเป็นเราคุยกับตัวเองเพราะเราเห็นตัวเองยืนแบบดึกๆอยู่ในกระจกแว่นคนอื่นอะไรเงี้ยเราไม่ชอบก็เลยไม่ค่อยชอบเห็นคนใส่แว่นดำ
อืม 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 อืมอืม อืม อืม คุณเกลียดการโดนหนีบผม
ไม่ชอบ
อืม
หนีบได้นิดนึงแบบให้มันแบบมันเป็นเส้นๆเลยไง
แต่สมัยก่อนอะเวลาออกทีวีมันต้องใช่ป่ะต้องตีพาน
กลิ่นนี้มาอีกแล้ว
อืม
อะไรเงี้ยตรงนั้นนะขำๆแต่มันก็เป็นทำให้สิ่งนั้นเป็นที่จดจำก็ต้องยอมรับ
สเปรย์ฟุบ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  โอเค สรุปก็คือไม่ได้มีใครมาไม่จำเป็นต้องอันนี้คือเป็นตัวปั๊บ
ไม่มีหรอกครับไม่มีหรอก
อืมอืม
ไม่มีใครมาบอกว่าต้องคีปลุกนะต้องเป็นอย่างนี้นะโอ้ผมถูกให้อิสรภาพมาตลอดก็เป็นโชคดีครับ
อืม อะไรทำให้ปั๊บอยู่เป็นอยู่มา20 กว่าปี
อยู่เป็น
อยู่เป็นนี่คืออยู่ที่ในวงการน่ะคนที่เป็นทำงานมีขึ้นมีลงล้มหายตายจากเยอะแยะเลยปั๊บ
ก็เป็นอย่างนั้น ก็แต่มันก็เป็นอย่างนี้นะมันก็เป็นเวฟแบบนี้แหละไม่รู้เหมือนกันผมว่าก็คงเป็นเรื่องการซื่อสัตย์ต่ออาชีพมั้งคือผมรู้สึกจริงๆนะว่าอาชีพนี้มันยังทำอะไรได้อีกหมายถึงอาชีพนักดนตรีอาชีพการแสดง
อืม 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 อืม
performer ศิลปินอะไรที่แล้วแต่คนจะแบบอนุมานว่ามันคืออาชีพอะไรแต่สิ่งที่เราทำอยู่เราผมว่าผมก็พยายามซื่อสัตย์กับมันรู้สึกว่ามันยังทำอะไรได้อีกอะผมว่าแค่นี้แหละแล้วเราก็พยายามทำตัวเป็นเปิดรับเยอะๆไม่ทำตัวให้เหมือนแบบเราไอ้เรารู้แล้วอะไรเงี้ยไม่รู้เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้เป็นแบบนั้นแหละเหมือนเราก็เปิดไปเรื่อยๆแหละไอ้นี่ใหม่เราก็ยอมเราก็รับมาไอ้นี่รับมาอาจจะไม่ใช่รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ตรงจริตกับเราแล้วก็ใหม่อะไรคือก็เปิดรับตลอดเวลาแล้วก็ไม่ไปอยู่กับเรื่องที่คนมองว่ามันคือความสำเร็จอะผมว่าอันนี้สำคัญเพราะว่าถ้าเราคิดเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าเราสำเร็จแล้วมันจบแล้วไงมันจะไปทำอะไรต่อพี่แต่เพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าความสำเร็จมันเป็นสิ่งสำคัญแต่เรามองว่าทำไปเรื่อยๆทำให้มันดีจริงๆพี่ก็หาข้อเสียได้หมดแหละในคอนเทนต์พี่หรือว่าใช่ป่ะ
อืม อืมอืม อืม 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 ใช่
เพราะฉะนั้นมันไม่มีสูตรสำเร็จขนาดนั้นนะ
อืมอืม
แล้วก็ผมว่าเราถูกช่วงเวลาหนึ่งของสังคมบ้านเราบอกว่าต้องประสบความสำเร็จผมว่ามันคือความเจ็บปวดที่มาในรูปแบบความสำเร็จที่มันมาพร้อมๆกันแต่เราไม่ได้ถูกบอกว่าทำมันด้วยความรู้สึกที่ดีอะไรเงี้ยผมมาพยายามจะบอกที่วงอะด้วยความรู้สึกแบบนี้ในการทำงานมากกว่าทำให้มันมีทำให้มันอยู่หรือทำให้มันแบบเลี้ยงไว้อะไรเงี้ยไม่เอาเราทำทุกครั้งที่เราจะทำอะไรก็
อืม สุด
ทำให้มันจริงใจกับมันดีกว่าสุดก็แต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอีกอะไรเงี้ยเรามีความจริงใจที่อยากทำรู้สึกพร้อมกันเราก็ทำแต่ว่าถ้าแบบเลี้ยงไว้ทำให้มันมีอยู่อะไรเงี้ยผมว่ามันก็จะไม่ค่อยคนรู้สึกได้ครับ
อืม ใช่
คนรู้สึกได้อยู่แล้วว่าเราแววตาเราการแสดงออกของเราคำพูดของเราเขารู้อยู่แล้วว่าเรารู้สึกจริงใจกับตัวเราเองหรือเปล่าไม่ใช่จริงใจกับเขานะจริงใจกับตัวเองผมว่าน่าจะดีที่สุด
อืม อืม คราวนี้กลับมาเรื่องเราเรื่องที่พี่ไม่รู้ในสมัยก่อนปั๊บว่าคนเรามีคนเก่งเยอะนะแต่คนที่แม่งก้าวมาจุดเราอะปั๊บว่าชีวิตปั๊บดวงเยอะไหม
ดวงใช่ไหม
คนเรามีความสามารถเยอะพี่เชื่อว่ามีคนร้องเพลงเพราะเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดมีคนเล่นมือกีตาร์แต่มีคนที่มีชื่อเสียงหรือเป็นที่รู้จักไม่กี่คนชีวิตเราเนี่ย
ผมว่าโอ้ไม่อยากพูดเรื่องแบบนี้เลย
ชีวิตคุณบังเอิญป่ะ
มันซีเรียสมากเลยเพราะว่าผมว่ามันเป็นจังหวะชีวิตของแต่ละคนจริงๆอย่างตอนเด็กๆเนี่ยผมคือเอาแค่ตัวผมเองอย่างเดียวดีกว่าผมยังไม่รู้เลยว่าผมมาทำอาชีพนี้ได้
อืม อืมอืมอืม อืม
มานานขนาดนี้ได้ยังไงมันไม่ได้เกิดจากแค่แบบความตั้งใจอย่างเดียวหรอกผมว่ามันก็คงมีจังหวะชีวิตของเราที่เราแบบมันหนุนเราด้วยอย่างเงี้ย
อืม อืม
ผมเนี่ยไปยืนคุยกับฟ้าตั้งแต่แบบเด็กประถมอะหรือแบบเด็กมัธยมต้นเนี่ยแหละไปยืนกลางสนามฟุตบอลนะคนเดียวแล้วก็แบบอยากอยู่ในทีวีอย่างเงี้ย
ปั๊บพูดจริงป่ะ
พูดจริงๆจริงแล้วไม่ได้โกหก
นี่คือเรื่องจริงนะ คุณเชื่อป่ะผมเหมือนเขาเลย
ผมไม่เพราะผมว่าผมไม่อายผมมองว่าผมอยากทำงานในทีวีผมทำยังไงดีไม่รู้ทำยังไงดีไปคุยกับฟ้าคุยกับภูเขาไม่รู้จะทำยังไงแต่มันแค่รู้สึกว่า
อืม มันได้พูด
แล้ววงการนี้มันทำไมมันถึงอยากมันถึงรู้สึกว่าเราจะต้องเข้ามามันเป็นความรู้สึกอย่างนั้นเวลาเห็นคนตอบคำถามในโทรทัศน์เราก็รู้สึกว่าเป็นเราเราจะตอบแบบนี้เราจะตอบแบบนี้นะ
อ๋อมันเป็นแบบนี้ตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว
ใช่แต่ว่าโดยชีวิตของเราเนี่ยในการใช้ชีวิตของการเป็นนักเรียนคนหนึ่งมันไม่ได้ผลักดันตัวเองไปในทิศทางแบบนั้นด้วยเราไม่ได้ไปกล้าแสดงออกหรือไปมันแค่เป็นเรื่องที่มันแบบอยู่ในใจของเราแล้วก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆผมก็เลยมองว่าถามว่ามันมีเรื่องบังเอิญไหมก็มีทั้งเรื่องบังเอิญแล้วก็มีทั้งเรื่องที่เราลิขิตตัวเองจริงๆแล้วลึกๆเราคงแบบไม่อยากใช้คำว่า
อืม อืม
wannabe เนี่ยมันกลายเป็นคำลบได้ไงก็ไม่รู้นะมันเป็นสิ่งที่ใฝ่ฝันว่าเราอยากจะแบบทำอยากเข้ามาสู่วงการนี้มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะเป็นอย่างนั้นมาตั้งนาน
อืม สำหรับพี่นะพี่มี2เรื่องในชีวิตก็คือ happening by God กับ happening by กูก็คือตัวเราเองนี่แหละที่ทำให้มันเกิดขึ้นกับอีกอันนึงคือเรากำหนดไม่ได้พี่ปั๊บ
ใช่ ก็เชื่อแบบนั้นแหละ
ใช่ไหมใช่ไหมผมมานั่งหน้าทีวีเหมือนคุณเลยแล้วผมเห็นไตรภพลิมพัฒน์ตอนเด็กๆผมฝันว่าผมจะมานั่งสัมภาษณ์คนแบบนี้แล้วคนนี้ผมทุกวันนี้ผมมีช่องของตัวเองที่นั่งสัมภาษณ์คนดังทุกๆคนได้นี่คือเรื่องจริง
สัมภาษณ์ ใช่ไหม คนดังโอเค
จริงๆพี่ปั๊บจริงๆจริงๆจริงๆแล้วเมื่อก่อนเราก็ได้ทำแล้วนะแต่ว่าเขียนสคริปต์ผ่านให้คนอื่นแล้วยืนยิ้มหน้ากล้องแต่ทุกวันนี้เราทำแบบนั้นพี่ปั๊บเองก็เป็นแบบนั้นแล้วก็บอกกับใจตัวเองว่าไม่รู้บอกใครอะแต่ว่าบอกถูกปะ
เข้าใจ ใช่ ใช่ ไม่รู้ใช่ผมว่ามันก็ถ้ามองในเชิงวิทยาศาสตร์ทุกวันนี้เขาก็ยังพิสูจน์กันอยู่ว่า
อืม
มันอาจจะเป็นวิธีการบอกถึงจิตใต้สำนึกของเรา
อืม
ให้มันเกิดพลังที่มันแบบ
อืม
รุนแรงมากแล้วพอจิตใต้สำนึกเนี่ยมันบริสุทธิ์ถึงขนาดว่าไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีเขาไม่รับรู้ไม่ว่าคุณจะคิดอะไรมันเกิดขึ้นหมดจะจริงไม่จริงเท็จไม่เท็จหรือว่าดีหรือชั่วหรือเลวสุดขีดคือเขารับหมดเขาไม่ได้แบบเลือกว่าอันนี้ไม่ดีไม่เอาเขารับหมดเพราะฉะนั้นช่วงเวลานั้นมันอาจเป็นช่วงเวลาที่เราแบบปรารถนาสิ่งนั้นมากจริงๆโดยที่มันไม่มีอะไรมามันก็เลยเหมือนแบบค่อยๆเขียนมาเรื่อยๆมั้งผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
อืม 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 อืม
แต่ถามว่ามันบอกว่ามันเป็นอย่างนั้น 100% หรือเปล่า
อืม
มันก็ไม่เรามีความตั้งใจและมุ่งมั่นมากพอที่จะไปเป็นแบบนั้นด้วยหรือเปล่าก็มีส่วนถูกไหมพี่ไม่ใช่ว่าฉันอยากจะเป็นนักร้องนักดนตรีอยากเป็นศิลปินหรืออยากเป็นใครสักคนหนึ่งแล้วแบบนอนอยู่เฉยนั่งอยู่บ้านกินเหล้าสูบบุหรี่มันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกแต่ว่าถ้าเราอยากจริงๆด้วยความบริสุทธิ์ใจอ่ะผมว่ามันจะค่อยๆเหมือนมีแบบอะไรเหมือนผลักเราไปเรื่อยๆอย่างนี้มีโอกาสใหม่ๆมาอ่ะมี
อืม อืม อืม
opportunity มาให้มึงปุ๊บอ่ะมึงทำปะเอาไม่ทำอ่ะงั้นมึงก็ไม่ต้องไปทางนี้อ่ะแต่ทำถ้าทำก็อาจจะแบบค่อยๆแต่ถ้าเราไม่ลืมตรงนั้นน่ะผมว่ามันก็จะค่อยๆแบบเข็นเรามาเรื่อยๆ
อืม อืม นี่เรื่องจริงนะโอกาสในชีวิตเราสำคัญมาก
สำคัญครับสำคัญ
อันนี้พี่ไม่ได้มาพูดแบบในฐานะแบบ life coach ไลฟ์เคิร์ดอะไรอย่างนี้นะอันนี้คือมันเป็นเรื่องจริงในชีวิตคนเรามาพูดกันในฐานะเราอายุ40กว่าเท่ากันแล้วปั๊บเราผ่านช่วงชีวิตที่ได้รับโอกาส
โอ้ใช่ใช่
ใช่ป่ะ
และที่ปฏิเสธโอกาสมา หลายครั้งเหมือนกัน
ผมถามได้ไหมโอกาสในชีวิตปั๊บแล้วมันได้มีโอกาสไหนในชีวิตที่เสียดายไหม
ที่เสียดายเหรอ
มีไหมพี่ปั๊บ
มีตอนหนึ่งได้เข้าไป cast ภาพยนตร์ของ GDH เนี่ยแหละครับแล้วก็
เมื่อกี่ปีแล้วพี่ปั๊บ
โอ้นานแล้วครับเป็น
10 ปีเนาะ
เกือบ 10 ปีแล้วแล้วก็ผมไม่สามารถเคลียร์คิวงานได้เลยอ่ะเพราะว่าเป็นวงดนตรีอ่ะมันต้องทัวร์คอนเสิร์ตตลอดกับถ่ายหนังเนี่ยคือมันเหมือนเราต้องเสียคิวแล้วเวลาเราเคลียร์คิวคอนเสิร์ตอ่ะคนที่อยู่กับเราอ่ะที่เป็นวงทีมงาน backstage อะไรเงี้ยคือเขาผมไม่รู้จะไปชดเชยตรงนั้นให้เขายังไงใช่มันก็เลยทำให้แบบเราต้องปฏิเสธงานที่เราแบบอยากทำเหมือนกัน
อืม อือฮึ อือฮึของงานแสดง
ใช่ จริงๆเป็นสิ่งที่ผมอยากทำนะแต่เราคืออย่างที่บอกว่าเราก็หาจังหวะที่เราแบบชอบบทนี้จริงๆเราถึงจะทำอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นแบบน่าเสียดาย
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ถ้าอันนั้นนะโอกาสหนึ่งแต่ถามว่าที่เหลือก็ไม่ค่อยอ่ะเพราะว่ามันเหมือนเราตัดสินใจดี
อือฮึ เราชัดเจนแล้วไม่เสียดาย
ใช่เราตัดสินใจดี
ในชีวิตปั๊บ POTATO มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตไหมอันนี้แบบว่าเรื่องที่แบบ
ก็นี่อ่ะการที่ได้มาออกอัลบั้มเนี่ยแหละผมว่าเนี่ยคือปาฏิหาริย์ที่สุดแล้ว3
อือฮึ
เดือนก็คือได้ออกเทปเลย
ผมถามก่อนตอนนั้นคุณเรียนหอการค้าทำจำไม่ผิดถูกไหมพี่ปั๊บหอการค้าพี่ปั๊บก้าวมาอยู่แกรมมี่ยังไงวะขออีกนิดนึง
ใช่ครับ เล่าแบบเร็วๆ
เออ
ผมทำกิจกรรมกับมหาลัยประกวดดาวเดือนมีรูปถ่า
อืม อืมอืม
ยเพื่อนผมก็เอาไปให้โมเดลลิ่งเพราะเพื่อนผมเขาก็คงเมตตาผมเอาจริงไม่รู้ทำไมผมอาจจะโชคดีนะ
อืม อืมปั๊บไม่ได้ทำเอง
ไม่ได้ทำเองเพื่อนผมอะเอาไปให้เขาเป็นฝาแฝดชื่อซีกับแซนจำได้เขาก็หน้าสวยลูกครึ่งแล้วเขาก็เลยเหมือนแบบเขามีโมเดลลิ่งเขาเลยบอก
อืม อืม
แนะนำผมไปอยู่โมเดลลิ่งแล้วโมเดลลิ่งก็พาผมมา cast เป็นนักร้องแล้วก็มา screen test ก็3 เดือนก็ได้ออกเป็น POTATO เนี่ยแหละก็สรุปแบบเร็วๆมันก็ปาฏิหาริย์นะ
อืม อืมดวง
จังหวะเลยแหละวง POTATO เขาหานักร้องอีกคนนึงอยู่อะไรเงี้ยมีอยู่4คนหาอีกคนนึงที่เป็นนักร้องสำหรับเพลงช้าแล้วเรา cast เข้ามาจังหวะนั้นพอดีอายุไล่เลี่ยกันพอดีเขามาจากโฆษณาโค้กเรามาจาก cast เข้ามา screen test เข้ามาก็เนี่ยแหละแล้วก็ได้ออก
อือฮึ
แล้วก็ทุกอย่างก็ในชีวิตก็เปลี่ยนไปหมดเลย
อือฮึพี่ปั๊บไอ้เรื่องจิตวิญญาณเนี่ยมีเหรอเรื่องผีอะยาว
ผมไม่เคยเจอผมไม่เคยเจอ
ยาว
ผมไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอใช่ไหมอือฮึอือฮึ
ไม่เคยเจอครับแล้วก็อยากเจอแบบอยากเห็นด้วยตาเนื้อก็ยังไม่มีอะไรเงี้ย
อืม อือฮึคุณไปนอนโรงแรมต่างจังหวัดมาเป็นพันๆครั้งแล้วไม่เจอ
ไม่เจอเลย ไม่เจอเลยครับไม่เจอเลยไม่มีอะไรเลยไปนั่งสมาธิหน้าศพมาแล้วอะไรเงี้ยก็แบบไปทำ
ปั๊บเนี่ยนะจริงเหรอไปปฏิบัติธรรม
ในมุมผมผมไม่ได้เรียกว่ามันคือการปฏิบัติธรรม
ปั๊บไปทำอะไรอ่ะ
มันคือการฝึกกรรมฐานรูปแบบหนึ่งอะไรเงี้ยก็ไป
อืม
มีพี่สาวผมที่อยู่ต่างประเทศเขาก็ชวนว่าให้ไปนั่งสมาธิที่หน้าศพไหมอะไรเงี้ยเหมือนเป็นการฝึกให้ตัวเองอยู่กับความกลัวอะไรเงี้ยครับไม่ใช่ฝึกแบบปลงศพปลงอะไรนะเพราะว่ามันนั่งในป่าช้าตอนกลางคืนอ่ะมันไม่เห็นอะไรแต่รู้ว่ามีศพอยู่2 ศพ
ปั๊บ POTATO ไปในป่าช้ามืดๆ
ไม่แต่ว่าเขาก็เป็นวัดที่เขาแบบเอาไว้ฝึกอะไรแบบนี้อยู่แล้วก็มีคนเข้าไปฝึกเรื่อยๆครับจริงๆในบ้านเรามีที่ฝึกกรรมฐานฝึกสมาธิฝึกพลังจิตฝึกอะไรเรื่องพวกนี้แบบเต็มไปหมดเลยก็กระจายกันอยู่ตามในนั้นแล้วเราเป็นพวกไม่ได้เป็นพวกลองของนะแต่เราไม่รู้อะไรเราก็ไม่ตัดสินก็อยากไปพิสูจน์
อือฮึ อือฮึ อืม พี่เป็นคนดิจิตอลจ๋านะพี่อยู่แกรมมี่วิทยาศาสตร์จ๋าไม่เชื่อเรื่องสวรรค์นรกไม่เชื่อเรื่องผีสางพี่ไม่เชื่อสมัยก่อนแต่ทุกวันนี้
ก็เชื่อบ้าง
เชื่อบ้างเพราะเอาตรงมันมีอากาศมองไม่เห็นไม่ได้แปลมันไม่มีเนาะอันนี้พี่พูดตรงๆ
ใช่ ใช่ ใช่
และพี่ก็ ได้สัมผัสมาบางเรื่องถ้าคนไม่เชื่อก็ไม่เชื่อแหละเนาะพี่ปั๊บพี่ถามจริงคุณไปนั่งสมาธิในป่าช้าเป็นยังไงบ้างครับตอนแรกมันเต็มไปด้วยความกลัวฮะ
ครับ ครับ มันเป็นเต็มไปด้วยสิ่งที่เราแบบกลัวเพราะเราไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
ถามว่ากลัวผีไหมมันไม่ใช่กลัวผีหรอก
อืม
มันเป็นความกลัวเฉยๆ
อืม
ซึ่งคำว่ากลัวผีมันตามมาทีหลังคือมันคือเป็นความกลัวเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรอยู่ในความมืดแล้วไม่อยากตกใจอ่ะแล้วนี่ก็เป็นศพที่เป็นโลงแก้วเนาะสองโลงเราก็ก่อนที่นั่งคือเขาก็จะพาเราเดินเข้าไปใน
ในเหมือนป่าช้า
ใช่ลึกๆแล้วก็มีตะเกียงอันนึง แล้วก็พาเราไปนั่งแล้วก็ปักกดแล้ว
ปักกรด
ใช่อยู่ในกระต๊อบอยู่ในเพิงนั่นแหละแล้วก็มีศพสองศพที่แบบนอนอยู่
ปั๊บอันนี้คือไทยใช่ไหม
ไทยเมืองไทย
ไทยเนาะโอเค
ก็ผมก็นั่งตรงนี้แหละครับนั่น
เสียงจิ้งหรีดความเคว้งคว้างในป่าช้ามืดๆมีไฟแค่
ใช่ ไม่มีไฟสิพอเสร็จปุ๊บเขาก็มาส่งผมแล้วเขาก็เดินดับไฟปุ๊บดับจนแบบมือตรงเนี้ยก็ไม่เห็นอะแบบเอามือแบบคือเราก็เอามืออย่างเงี้ยแค่ไม่เห็นเลยเลยวะ
ไม่มีไฟด้วย ปั๊บไม่มีไฟ
ไม่มีอะไรเลยสักอย่างเดียวมืดมากมีแต่เรากับสถานที่เนี้ยแล้วทุกคนก็เดินออกไปผมไปกับมือเปียโนผมที่วง
ปั๊บไม่ได้ไปกับภรรยา
ไม่ภรรยาตอนนั้นไม่ได้ไปครับ
ปั๊บไปกับเพื่อนแต่ว่า
ใช่เพราะว่าเราสัญญากับพี่ท่านหนึ่งที่ผมเคารพไว้ว่าแบบไปให้พี่หน่อย
เล่าโมเมนต์นั้นให้พี่ฟังหน่อยหลังจากที่เขาลับสายตาไปตะเกียงลับสายตาไป
ก็ตะโกนก่อนว่าผมไม่นั่งเราได้ไหมครับเรานั่งหันหลังได้ไหมครับนั่งไปทางอื่นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แล้วเขาก็หายไปฟึบ
ข้างหน้านี่คือศพสองศพโลงแก้ว
เนี่ย อยู่อย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้ระยะเนี้ยเนี่ยระยะเนี่ย เนี่ยแล้วเราก็นั่งอยู่อย่างเงี้ย
แค่ความมืดเนี่ยพี่ก็จะใจตายห่าแล้วนะ
ก็น่ากลัวน่ากลัว
ปั๊บแล้วก็นี่คือเอาตรงๆคือศพที่เป็นผีอยู่ในโลงแก้ว
ไม่ได้เป็นผีดีกว่าเป็นร่างที่เขาเป็นร่างที่เขาแบบเขาก็น่าจะเหมือนบริจาคร่างเพื่อที่จะแบบเหมือนเป็นองค์ความรู้แหละให้สำหรับคนในพื้นที่บริเวณนั้น
เป็นศพเป็นศพ เป็นร่าง นาทีแรกเป็นยังไงฮะกระวนกระวาย
โหกลัวแบบโลกไปหมดเลยอะแล้วก็มีเสียงก๊อกแก๊กแก๊กอะไรเงี้ย <laughs> คือแต่ว่าผมอะ
คุณเจออะไรอันนี้คือคุณเจอเนี่ยคือผมเชื่อว่าหลายๆคนต่างคนต่างคิดนะเนาะ คุณเจออะไรผมอยากรู้
เอางี้ว่า ผมไม่อยากไปแบบพูดอะไรแบบนี้เลยแต่ว่าเอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นสิ่งอะไรที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันก็ทำให้เรากลัวเพราะเราก็แบบ มันใกล้มากอะไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าผมจะคิดเป็นในเชิงว่ามันเป็นเรื่องการฝึกเพราะว่าอะไรที่มันอยู่รอบตัวแล้วเราแบบเราไปเหมือนเราไปจับมันอะเหมือนเราได้ยินตรงนี้แล้วเราก็เอาตัวเองไปอยู่ตรงนี้มันก็จะยิ่งชัดขึ้นและยิ่งมันอยู่กับความมืดทุกอย่างมันชัดหมดนะครับประสาทสัมผัสเรามันจะเปิดร่างกายมันจะคือตามธรรมชาติอะสมองมันจะทำงานมากกว่าปกติเพราะว่ามันจะป้องกันตัวเองไม่ให้เกิดความเดือดร้อนเพราะฉะนั้นสัมผัสเรามันจะพิเศษกว่าเดิมมันจะเหนือมนุษย์ทั่วไป
ผมเข้าใจ หูเวลามันได้ยินอะไรถ้ามันตกใจมันพานิคอยู่มันจะระแวงกว่าเดิม
ใช่ตัวมันจะชาเพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติกลไกตามธรรมชาติของร่างกายครับคือก่อนที่จะไปอะผมก็เป็นคน นั่งสมาธิอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าเวลามันอยู่ในจุดที่ร่างกายเรามันพร้อมที่จะรับแรงสั่นสะเทือนของอะไรก็ได้เนี่ยมันจะถึงขั้นไหนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันมาแบบวูบวูบวูบเราได้ยินหมดไงจริงไม่จริงเราขอไม่ตัดสินแต่สำหรับผมอะผมมองว่ามันเป็นการฝึกฝนให้เราแบบกลับมาอยู่กับสิ่งที่เรายึดเหนี่ยวไว้ตั้งมั่นก็คือจะเป็นคำบริกรรมก็ได้จะเป็นคำพุทโธหรืออะไรก็แล้วแต่ให้มันมาอยู่ในจุดนี้ให้ได้ไม่ให้มันแบบวอกแวกอะไรเงี้ย
อยู่ได้นานแค่ไหน
ก็เขาให้นั่งประมาณเกือบ2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
ใช่ครับจนมันเลยจุดคือคนเรามันกลัวตลอดเวลาไม่ได้นะพี่ยุงเพราะไม่งั้นมันก็ตายอ่ะมันจะเป็นแพนิค
อืม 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 ตายห่ามกลัวจนตายเออกลัวจนแบบนอยเอออืม
มันเป็นไปไม่ได้เพราะร่างกายมันก็จะแบบพอแล้วแต่ของผมจากเริ่มกลัวสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวผมมันคือความโกรธ
อืม โกรธ
คือแต่ละคนก็คงไม่เหมือนกันนะแต่ของผมมันคือความโกรธที่มันพร้อมที่จะแบบระเบิดทุกอย่างจริงๆผมไม่ได้เป็นคนแบบส่วนหนึ่งของเราเรารู้ว่าเราค่อนข้างเป็นคนแบบสู้
อืม
เราไม่ใช่เป็นคนแบบ
ยอม
ยอมแพ้เพราะฉะนั้นเราแบบโมโหมากทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ
อืม อืม
ทำไมต้องทำเสียงแบบนี้จะเป็นคนทำหรืออะไรก็ทำก็แล้วแต่นะทำไมต้องทำเพื่ออะไรให้เรากลัวแล้วไงแล้วเหมือนจะมาทำไมต้องทำแบบนี้วะทำไมมันต้องเป็นแบบนี้มันก็มีแต่ความโกรธทีนี้หลังจากโกรธปุ๊บผมก็ให้ตายเหอะขอโทษผมขอเลยว่าที่ผมทำบุญทำทานมาหรือฝึกฝนตัวเองมา40
อืมอืม อืม อืม
ปีเนี่ยผมขอสาปแช่งคือตรงนั้นนะผมว่ามันคงแบบรุนแรงมาก
อ่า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 
ให้ทุกอย่างที่มาทำอะไรอย่างเงี้ยแบบโมโหโมโหโมโหแบบคือแช่งสะบัดเลยคำหยาบสุดเท่าที่จะมีหรือคิด dark สุดเท่าที่จะทำได้อะไรเงี้ย
พูดในใจหรือตะโกนออกมาพูดในใจ
พูดในใจ ดังมากพูดในใจแบบเสียงดังๆอะไรเงี้ยจนมันเหนื่อยไปเองจนมันรู้สึกหัวมันเนี่ยร้อนๆแล้วก็รู้สึกเฮ้ยกูจะทำอย่างนี้ไปทำไมวะไม่เอาดีกว่างั้นก็เปลี่ยนอโหสิกรรมแล้วกันขอโทษขอโทษที่ตัวเองต้องเป็นแบบนี้มันก็เลยเปลี่ยนเครื่องเป็นอีกแบบหนึ่งทีนี้มันก็เลยกลายเป็นแบบอยู่ได้ทีนี้พอมีกลิ่นอะไรมาก็เอาอีกแล้วจริงเปล่าไม่รู้ช่างมัน
อืม
ก็ออกมา
โหพีคเล่าไปแล้วเห็นภาพเลยอ่ะ
ก็ประมาณนั้นแล้วเขาก็เดินมารับพอเดินมารับเสร็จปุ๊บเขาก็ถามเป็นไงเป็นไงเจออะไรบ้างเจออะไรบ้างเจอครับแต่ผมแช่งชิบหายเลยเขาชาวบ้านเขาก็แบบ
อืม อืม
เขาไม่รู้ไงแต่เราก็ขอโทษเพราะว่าเราก็บอกว่าเราก็ไม่แต่เราก็สุดท้ายเราก็เป็นแบบแผ่เมตตาแล้ว
อืมอืมอืม ได้อะไรจากวันนั้นบ้างพี่
ก็นี่แหละทำให้เรารู้สึกว่าเรายังฝึกฝนตัวเองได้ไม่พอแล้วก็มันมีอะไรที่เราต้องเรียนรู้กับเรื่องนี้อีกเยอะ
อืม
มีจริงไหมก็จริงอาจจะไม่มีก็ได้นะ
พี่เข้าใจอืม
มันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนคิดว่ามันคือจริงนั่นแหละเราก็ไม่รู้หรอกมันคืออะไรนะว่าอ่ะงั้นถ้าเรายังไม่รู้เราจะไม่ตัดสินอะไร
อืม อืม อืม
เราก็ฝึกฝนตัวเองต่อไปว่าแบบมันมีอะไรบ้างแล้วมันเอามาใช้กับงานเราได้ยังไงแต่มันใช้ได้อยู่แล้วเพราะว่าการร้องเพลงการทำคอนเทนต์การเล่นดนตรีหรือการทำอะไรสักอย่างถ้าเราทำมันด้วยจิตใจที่มันแบบตั้งมั่นอ่ะผมว่ามันก็จะส่งไปถึงคนได้
อืม
100%
เข้าใจแล้วว่าทำไมเองเป็นคนนิ่งขึ้นเยอะเราไม่เจอกันนานปั๊บปกติอะปั๊บเป็นคนนิ่งอยู่แล้วนะอันเนี้ยนิ่งกว่าเดิม
นิ่งอีกเหรอไม่นิ่งเหรอเดี๋ยวนี่เป็นคนโลกๆมาก
จริง จริงจริงจริงคุณนิ่งกว่าเดิมจริงๆแล้วคุณกล้าพูดกว่าเดิมหมายถึงแบบเมื่อก่อนเราไม่ค่อยได้พูดกันแบบนี้
ผมว่าพี่ไปเจอผมในบริบทที่
ต้องทำงาน
ผมทำแบบนั้นไม่ได้แล้วมันอยู่กับวงด้วยแล้วก็ทั้งที่จริงผมก็ไม่ได้เป็นคนที่จะเลือกที่จะไม่พูดนะแต่เราแค่มองว่าในบริบทนั้นมันพูดอย่างนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร
อืม อืม อืม
สนุก
อือฮึได้เลยปั๊บนี่คือชั่วโมงคุณภาพขอบคุณมากปั๊บ
ทำไมมาจบด้วยเรื่องนี้เป็นเรื่องอื่นไม่ได้เหรอ
เฮ้ย แล้ววันหนึ่งผมอยากให้ปั๊บทำคอนเทนต์ในบ้านปั๊บถ้าปั๊บทำได้นะอยากให้ปั๊บทำจริงจังเพราะพี่เชื่อว่าน่าจะมีประโยชน์
ได้ ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะเอาเป็นว่าถ้าเดี๋ยวผมมีคอนเสิร์ตผมมาชวนพี่ยุงไปดูดีกว่า
อืม ได้ไหมได้ไหม
จะได้แบบเหมือนไปดูว่าทุกวันนี้เราเป็นยังไง
เออเราไม่เจอกันนานมาก
เรา ไม่ได้ดูคอนเสิร์ต Potato นานแล้วเนี่ยไปดูแล้วมันให้ความรู้สึกเปลี่ยนไหม
อืม อืม
หรือความรู้สึกที่พี่กลับออกมาจากการดูคอนเสิร์ตเป็นยังไง
อืมเชื่อไหมปั๊บพี่อะดูคอนเสิร์ตจนเบื่อ
เข้าใจครับ
ชีวิตพี่อะครับน่าจะเหมือนปั๊บเราไปผับเราเล่นตามเราเล่นคอนเสิร์ตเป็นพันๆครั้งเราทำงานอยู่ในวงการจนดูคอนเสิร์ตมันเป็นเมื่อก่อนเป็นเรื่องตื่นเต้นมากสนุกมากทุกวันนี้ไม่ได้ดูเลย
ผมเข้าใจ ครับ
ผมจำภาพที่ผมเคยเห็นคุณน่ะในตอนวัยรุ่นเนี่ยเนาะแล้วตัดขาดมานานมากเลยไม่ได้เจอโปเตโต้ในยุคนี้เลยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมขอไปดู
ใช่ ครับ นั่นแหละแล้วทุกคนก็คนส่วนใหญ่ก็เป็นแบบพี่ยุงด้วยก็คือเหมือนเขาก็จะจำผมในเหมือนเมมผมไว้ตอนอายุ25
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยบางทีมาเจอผมอีกทีแบบจับพลัดจับผลูมาเจอกันอะเหมือนแบบหลงเข้ามาในงานงานนึง
อืม อืม
แล้วมาเจอกันเขาก็จะรู้ว่ามันเปลี่ยนไปเยอะแหละทุกอย่างอย่างเงี้ยบรรยากาศวิธีการโชว์หรือว่ามันเปลี่ยนไปหมดเลยครับ
อืม
แต่ผมว่ามันก็ดีนะ
โตไปตามวัยเนาะ
<laughs> ไม่รู้ว่าโตหรือว่าเด็กลงด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันสนุกขึ้นผมว่ามันสนุกขึ้น
อืม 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 จะมีโอกาสได้เห็นพี่เห็นหลายๆวงเขากลับมาครบ20 ปีเขากลับมาครบอะไรอย่างนี้โปเตโต้มีแบบนั้นไหมฮะ
ถ้านะวันนี้ยังไม่มีแต่ว่าก็ไม่แน่คือเราก็ปล่อยให้มันเป็นไปตาม
ยังไม่มี เฮ้ย ณวันนี้ยังไม่มี
ไปให้มันถ้าวันนั้นมันจะมี
เนาะ อืม
ก็มีได้เราก็ไม่ได้ปิดว่ามันจะต้องไม่มีแต่ว่าถ้าถามว่าตอนนี้ไม่มี
อืมฮึ
<laughs> แต่ว่ามันก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
อืมฮึ
ใช่
คำถามต่อไปถามแทนคนดูถามแทนแฟนๆโปเตโต้มีโอกาสไหมที่เพื่อนๆสมาชิกในวงรุ่นเก่าและรุ่นใหม่เราจะได้กลับมายืนบนเวที reunion อีกครั้งหนึ่ง
Reunion บนเวทีอีกครั้งหนึ่งก็ตอบเหมือนอันเมื่อกี้เลยครับ
อืม อืม
ก็คือยังไม่รู้เหมือนกันใช่นี่พูดจริงๆนะไม่ได้ตอบกลางๆนะคือเพราะไม่รู้เพราะว่าบางครั้งเราอยากให้มีมันก็ไม่มีไอ้ช่วงที่เราแบบพยายามแบบเฮ้ยมามันจังหวะมันไม่ได้มันก็ไม่มีอะไรเงี้ยถ้าจะทำสิ่งนั้นมันไม่ได้ทำเพื่อแฟนๆอ่ะมันทำเพื่อตัวพวกผมเองมากกว่าคือต้องขอโทษด้วยคือถ้าจะทำจริงๆอ่ะมันคือเราทำเพื่อตัวเราเองเพราะ
อืม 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 อืม
บางทีมันก็มี moment ว่าอยากกลับมาเล่นดนตรีด้วยกันนะแต่ไม่ได้อยากจะทำเพราะว่าเป็นไงทุกคนเห็นแล้วว่าเรารักกันดีเหมือนเดิมอะไรเงี้ยไม่เอาดีกว่าแต่คือเราทำเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเล่นดนตรีด้วยกันและอะไรจะเกิดก็เกิดแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เป็นอย่างนั้นเท่านั้นเองครับ
อืมอืม อืม อืม ผมจะรอวันนั้น
ครับ
โอเคผมจะรอวันโอเคผมและ
ได้ครับ
FC และแฟนๆโปเตโต้เฮ้ยพี่คือหนึ่งในนั้นนะเว้ย
ขอบคุณครับ โอ้
คือพี่เป็นทั้งคนทำงานเป็นทั้งคนเสพเป็นทั้งพี่ชายน้องด้วยอยากเห็นหวังเหลือเกินในอนาคตถ้ามีโอกาสเราจะเจอกันอีก
ใช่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  ได้ครับได้
เนอะรอคอนเสิร์ตน้องหรือปั๊บเชิญพี่ไปได้เลยยินดีถ้ามีอะไรให้รับใช้บอกพี่ได้เลยครับ
ได้ครับ จะเรียกว่ารับใช้เดี๋ยวชวนไปดีกว่าครับ
ได้เลยพี่ปั๊บ
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณมากพี่ปั๊บ
ครับ
อ่ะไหว้แบบเป็นทางการอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่ปั๊บครับ